กลับมาตอนเย็นตวงก็น่าจะขาดตัวเดียว
สวัสดีครับท่านสมาชิกฟิลิปปินเจน
เออ
วันนี้ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม
ชน
ครับนกเสียก็
ว่า
เอานกของเคียงเพชรบุรีมาซ้อม
กูว่าชน ชนชน
ซ้อมให้เขา
ชน
นะครับ
พอเข้าไปหาไหนอ่ะว่านกไปบินเที่ยวไปบินไปแล้วว่ามันโดดมาแล้วชน
ซ้อมให้เคียงเขาช่วยกัน แกไม่มีเวลา ครับอยู่เพชรบุรี ก็เลย แกไม่รู้จะไปพึ่งพาใครก็เลยช่วยแกหน่อยนะครับ
อ๋อตกลง
รถซ้อมมันก็ไม่ลงตัว
ไม่ใช่ตกลงกลับกลับมาแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังหายอยู่สองตัว
นะครับ นกเราพร้อมแต่รถเขาไม่พร้อมนะครับ
อ๋อแต่กลับมาครบแล้วใช่ไหม
บางทีเขาพร้อมเราไม่พร้อมก็
กลับมาครบแล้ว
เป็นเรื่องปกติ นะครับการซ้อมนกนี่ต้องทำใจ
ไม่ได้ลงว่าตามฝูงก็ไม่ตก
ถ้า ไม่มีรถซ้อมเองนี่ลำบาก
ตรงเนี้ยถ้าลงก็ถ้าลงถ้าลงยาก
วันนี้ลมเปลี่ยนทิศนะครับ
ของกูเนี่ยของกูก็มี
เราดูจากไอ้ผิวน้ำเนี่ยที่บ่อน้ำเนี่ย
เมื่อวาน
ปกติจะเป็นลม ลมใต้
มันโดดมากูก็จะนั่นกูก็ไม่รู้ว่ากูเดินหน้าแป้น
ลมตกเฉียงใต้ตอนนี้กลายเป็นลมตะวัน
กลับมา ไอหาพอนั่นเสร็จไอ้โดดโดดแล้วไปอะไรป่านนี้ไม่ไม่เห็นหน้านก
ออกเฉียงเหนือ ลมตรงกันข้ามเลย
เออไปไหนก็ไม่รู้
ครับ เมื่อวานนี้ดอนหอยหลอดตรงนี้ก็ประมาณบินประมาณ
มันหายไปตั้งแต่เที่ยวแรก
สามสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานตามลม
แล้วนกมันมาแล้วมันหวาด
แต่วันเนี้ย วันเนี้ยสะอื้นละ
เออพอมันหวาดมันก็เลยไม่กล้ามันยืนหน้าแป้นแล้ว
นะครับ วันนี้ใช้เวลาเยอะหน่อย
ไอ้ตัวมันเข้ามาแล้ว
ถ้าใครไปไกลวันนี้ก็บินลำบากหน่อย
ยากัน
ใช้เวลา
ยาท้องฟ้าไม่เปิด
แต่ก็ถ้าไม่เสี่ยงกับความเสียหายไม่กลัวเสียหายก็
เออ มาดู ตัวเห็นไหม
นกจะได้ความแข็งแกร่ง
กรุงเทพ อาทิตย์ไม่โผล่
นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่โผล่เลย แต่มองไปทางเหนือสว่าง นะครับ เห็นไหมครับ
เข้าหัว เออ เออเขาก็บอกแล้วเขาพักสองวันพักสองวัน เขาพักสองวันก็จะเดี๋ยว แล้วก็พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อาจจะเห็นว่าพรุ่งนี้อาจจะมาทีมังกร พรุ่งนี้อาจจะมานาเกลือไงก็เรียกมาทีมังกรก็สาม
สมาชิกได้ชมวิวสวยๆไปก่อนนะครับ
เก้าโล
อากาศดีๆวิวสวยๆ
แปดสามเก้าโล ไอ้เกลือนกพร
เนี่ยมาซ้อมนกมันก็ได้ประโยชน์ตรงนี้แหละครับ
เออเรียกว่า
อากาศสดชื่น
นาเกลือนกพรก็แวบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็พักแล้ว เมื่อวานตอนเย็นเองปล่อยปะ กูปล่อย
ลมเปลี่ยนลมเปลี่ยนวันนี้
กูไม่ได้ปล่อยเลยกำลังจะปล่อยไอ้ห่าหูหลงมาแรงขนาดนั้นเลยไม่ปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวล้อเดี๋ยวพอจะล้อเดี๋ยวพอล้อเดี๋ยวอาจจะปล่อยดีโคตรไม้หน่อยยิงเลิก
ครับก็อย่าลืมนะครับสมาชิก We Love Pigeon ท่านใด ที่ชม YouTube แล้วก็อยากจะเข้ากลุ่ม
เออ
กลุ่ม ไลน์ นะครับ
สาม
ไลน์ Square ก็ โทรมาที่
แสดงว่านกเนี่ยเขาลงกรงแล้วก็เลยจับมาซ้อม
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สองเก้า สองสี่เก้าห้านะครับ
เออพอจับมาซ้อมก็เลย
ถ้า
เขาเหยียดเอาไว้ไงปล่อยมาก็
อยากจะเข้ามาศึกษาเรื่องนกพิราบแข่งว่าเขาแข่งกันยังไงอะไรยังไงนะครับ
เออเลยจับมาซ้อมเลย
ก็จะเป็นความรู้ ประดับสมอง
เออ
แล้วก็
ก็จะแบบเนี้ยเนี่ย
โดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่เป็นคนรักสัตว์เนี่ยก็
ตอนนี้ก็บอกจะมีเกียนนะก็เลยจับมันไปซ้อมซ้อมมาเพิ่มลงกรงเหลา พอเพิ่มก็
จะหลงเสน่ห์มันนะครับนกพิราบแข่ง
กลับกรงเหลาพอเพิ่มก็ขี่กลับไปเลย เออเหยียดอะไรเงี้ยปล่อย
มันจะไขปัญหาว่านกเนี่ย
ใช่จะขึ้นมาได้
ปล่อยที่ไหนมันก็กลับบ้านได้
ก็
มันกลับได้ยังไงอะไรยังไงนะครับ เราดูวิดีโอนี้ก็ประกอบ ความรู้ นะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นนักแข่งนกแต่ก็ ท่านอาจจะได้ความสุขได้รับความรู้ใหม่ๆ
เออ
นะครับ เรื่องแปลกๆที่ธรรมชาติ
สาม
สร้างให้พวกมันนี่
สามห้าศูนย์
มีความพิเศษ ในการ กลับบ้านได้ได้เองนะครับ เอาไปปล่อยที่ไหนก็กลับได้
บางทีพอโยนแล้วไม่ไปหรอกแต่ว่าพอถ้าขึ้นท้องฟ้าเมื่อไหร่นะไป
นะครับ ยกเว้นไปปล่อยอเมริกานะยากหน่อย
เออพอขึ้นท้องฟ้าได้ไป
นะครับ
ก็เลยว่า เนี่ยเนี่ยเนาะ ไอ้ พอโค้งกูตะกี้ไปแล้วเมืองนั้นเหลือเหลือโค้งตัว ไปหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้มันจะ
ครับเวลานี้ก็เตรียมเตรียมให้น้ำนกแล้วนะครับ
ตีตีนเปล่าส่วนมากจะไม่มี
ให้น้ำนก นกเนี่ยก็รู้
โอ้สี่ปีนี่
มาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะ
สี่ห้าพันตัว
มันจะมีความจำ
โอ้สี่ห้าพันตัว
นี่ปล่อยครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ เตรียมจะออกบินกันแล้ว
สามล้วนๆอ่ะ สามล้วนๆสามแปด สามแปดของของกูมียังมีสาม สามแปดสามเก้าเนี่ยสามแปดหกของกูเป็นสิบตัวแล้วก็สาม
สวยไหมครับวิวสวย
สามสามสี่เจ็ด เอ้ยสามสี่เจ็ดกูก็มีนะ แล้วก็สามสามเก้าศูนย์ก็มี เออสามแล้วขายด้วยเนี่ย นกพวกนี้เออลองลงกง ไอ้สามเจ็ดหนึ่งสามหกตอนนั้นขาย
อากาศเย็นดีมากๆเลยนะครับตอนนี้
เออ
อากาศเยี่ยม
ลองลงกงได้กงคืนได้ซ้อม
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ นกจะต้องทำเวลา บินเป็นชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็ดอนไหหลอดตรงนี้ก็ระยะทาง ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไปถึงกรง ดี เค ก็ ระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ระยะทางอากาศ ให้น้ำยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวชุดแรกเตรียมไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วเดี๋ยวไปเลย ก็เท่าเดิมมาปล่อยห้าสิบห้า
ใช่
วันนี้นกจะใช้เวลาบินเยอะหน่อย ทวนลม
ปล่อยห้าห้าเนี่ย นาทีเดียว
ใกล้ยังใกล้ห้าห้ายัง
ห้าสี่แล้ว
เออห้าห้าเดี๋ยว ก่อนจะปล่อยบอกหน่อยแล้วกัน วันนี้นกใช้เวลาบินแน่นอนวันนี้ต้องเกือบชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงออกๆนิดๆนะครับทวนลม เดี๋ยวจะดูชุดแรกว่าเจาะยังไงเพราะว่า ทางที่จะไปตรงเนี้ยไปบ้านเรามันสว่างไม่มีปัญหา นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นมาตอนนี้โดนเมฆ เมฆบังไว้ แต่ทางทิศเหนือเนี่ยไม่มีปัญหา สว่างนกเข้าได้ วันนี้เพิ่มความแข็ง อ้าวปล่อยได้เลย
อ่าห้ามห้านะครับปล่อยนะ ไป
แต่กดกล้องเป็นเรื่องแล้วมึง
บอก มันวิ่งหากล้องเลย
โอ้เห็นไหมครับเห็นฝูงไหมครับให้สมาชิกได้ชม บินเสียงดังเหมือนกันนะ เสียงตบปีกดังเหลือเกิน
แต่วันนี้วันนี้ลมเปลี่ยนทิศเลยไหมล่ะฮะ
อ่า ลมมันเปลี่ยนทิศ
ใช่ลมเหนือมันดัน ลมเหนือมันดันไปตะวันตกดีวะ
วันนี้วนวนวนวงไม่กว้างวงแคบ ก็โอเคนะครับ ปล่อยชุดที่หนึ่งไปแล้ว สมาชิกท่านใดที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม Line Square We Love Pigeon ก็เหมือนเดิมนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะครับ โอเคนะครับ